รถถังเปิดใจหลังโดนกระแสข่าวถอนชกเพราะกลัวทาเครุพร้อมบทสัมภาษณ์ของรถถังถอนชกเพราะสาเหตุอะไรทำไมถึงถอนชกมาฟังรถถังกันฮะ
ที่เราถอนชกกับทาเครุ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับเรามีอาการบาดเจ็บอะไรตรงไหนครับ
ก็ผมมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่หลายๆไฟต์แล้วครับก็ อาการบาดเจ็บนี้ก็เจ็บเป็นเรื้อรังมาตลอดแล้วก็มันแบบพอเรารักษาแล้วก็หายไปช่วงหนึ่งพอมาซ้อมมาชกพอโดนที่เดิมมันก็เจ็บอีกจนมาไฟต์ล่าสุดกับพี่ซูเปอร์เล็กก็มีอาการบาดเจ็บ
อืม อืม
แล้วก็เลยได้ไป แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็มีเวลา
อืม
กว่าจะได้ชกเนี่ยผมก็เลยเข้าไปหาหมอแบบจริงจังๆแบบจริงจัง ก็คืออยากไปถามว่าอาการแบบนี้ต้องยังไงบ้างหมอก็
อืม
ตรวจทุกอย่างตรวจเส้นแต่
อืม
คือกระดูกไม่ได้เป็นไรครับเป็นเส้นครับเป็นเส้นตรงที่ว่าเราต่อยว่านวมมันเล็ก
อืม
เราต่อยแล้วเส้นมันกระทบกับกระดูกนิดหน่อย
อืม
แล้วก็เลยต้องรักษาแบบ ทั้ง เลเซอร์บ้างอะไรต่างๆของเขาก็ประมาณเดือนหรือ2
อืม
เดือนครับก็ถึงจะฟื้นฟูได้แล้วก็ซ้อมแบบเต็มที่ได้ครับ
อืมแล้วตอนนี้อาการบาดเจ็บเรารักษาการฟื้นฟูนี่คือกลับมา100%หรือยังครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่100%ครับต้อ
อืม
งรักษาบ่อยๆแล้วก็กายภาพ
อืม
ตามที่คุณหมอให้มาด้วยแล้วเราเพื่อให้มือมันอยู่แน่นขึ้นหรืออะไรเนี่ยครับครับก็เดี๋ยวมองว่าประมาณเดือน3เดือน4อาจจะกลับมาเหมือนเดิมครับ
อืม อืมก็คือพักรักษาตอนนี้ก็คือ รักษาหายดีแล้วแต่ว่ารอฟื้นสภาพ
ใช่ครับผม
นิดนิดหน่อย
ใช่ครับผม
แล้วแบบนี้หยุดไปนานๆในสภาพร่างกายมันจะเป็นผลกระทบไหม
ผมคิดว่าผมไม่ได้หยุดนะไม่ได้หยุดผมก็มีเตะฟุตบอลออกกำลังกายถึงไม่มีบ้างเข้าค่ายมวยมีซ้อมบ้างแต่ผมออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่ใช่ว่าแค่มวยครับผมก็วิ่งวิ่งออกกำลังกายตลอดแต่ผมเป็นคนที่ไม่ได้ลงโซเชียลไม่ได้ลงให้ใครเห็นมากกว่าครับ
อืม ก็อย่างที่ทราบเลยว่าเราเองก็เตะบอลเตะอะไรอยู่เรื่อยเปื่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ กับ ที่ถอนทาเครุก็ถึงต้องบอกว่าเสียดายแทนเลยครับโอกาส
เสียดายครับแล้วก็อยากบอกว่าทุกคนอาจจะตีข่าวว่า4-5 ล้านเลยผมไม่ได้4-5 ล้านครับไฟที่ผมจะชกกับทาเครุผมมากกว่า ล่าสุดอีกครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันหลากหลายคอมเมนต์หลากหลายคนที่เอาไปตีข่าวแต่ผมก็ไม่เป็นไรครับผมอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับนัก MuayThai ทุกคนนะคุณอย่าไปคอมเมนต์ว่าเขาผมคิดว่าคุณอาจจะรักสนุกแบบชอบที่คอมเมนต์มัวซั่วตัวหลิงแต่ผมคิดว่าคุณให้กำลังใจเขาดีกว่าครับ
อืม
ถึงไม่ชอบก็เก็บไว้ในใจครับแค่นั้นเอง
อืมแล้วกับการที่โซเชียลบอกว่าเรากลัวทาเครุอะไรอย่างนี้เรามีความรู้สึกไงบ้างครับ
ไม่กลัวครับ ผมคิดว่าผมช่วยใครก็ได้ครับผมเขาขึ้นมาใครก็ได้ถ้าผมไม่เจ็บจริงๆผมไม่กลัวใครหรอกครับ
ก็คือเรามีการบาดเจ็บจริงๆ
ครับผมครับ
ก็ชกทีก็มากกว่าไฟที่แล้ว10 ล้านมากกว่าก็น่าจะประมาณ20
มากกว่าครับ
ล้าน
ก็ ค่อยว่ากันครับ
แต่ว่าต้องมีบ้างแหละวันนั้นไม่มีมูลพูดออกมาได้
ใช่ครับแต่อย่างหนึ่งนอกเหนือจากเงินทองก็ต้องสุขภาพเราครับเราไม่พร้อมจริงเราก็อย่าไปฝืนครับ
อืม ถึงแม้จะเป็นค่าตัวที่มหาศาลเราก็ต้อง
ใช่ครับ
ดูแลคำนึงถึงในความปลอดภัยของเรา
ต้องครับผม
ก็ยืนยันชัดเจนว่าเรามีการบาดเจ็บจริงๆไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรไม่ได้อย่างใด
ครับผมครับ ไม่ได้กลัวไม่ใช่เอาใบรับรองแพทย์มาโชว์เฉยๆครับ
อืม
<laughs> ผมแค่ต้องมีหลักฐานยืนยันว่าผมได้รับการรักษาจริงๆครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ก็มีการรักษาแบบเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วก็รอการฟื้นฟูอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับผมครับเดี๋ยวเจอกันครับประมาณ เดือน 3เดือน 4เจอกันแน่นอนครับ
ครับก็ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์แล้วก็เสียดายแต่กับไฟต์นี้ก็เยอะเลยวันนี้
ก็ ฝากแฟนๆทุกคนครับแล้วก็ขอโทษทุกท่านด้วยที่ไม่ได้ดูผมกับทาเครุนะครับก็มีพี่สุเล็กเสียบแทนก็ไม่เป็นไรแต่แน่นอนครับในอนาคตผมได้เจอแน่นอนครับทาเครุก็รอติดตามเลยครับแล้วผมจะกลับมาเข้มแข็ง อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็รอติดตามกันได้ครับในปีนี้ก็อาจจะได้ชกหลายไฟต์แน่นอนครับผม
โอเคครับก็ขอให้หายจากการบาดเจ็บไวๆครับผมครับ
ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามข่าวสารวงการ MuayThai รวดเร็วทันใจฉับไว อย่าลืมไปติดตามกันได้ที่ @pk24 @pk24 อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม